วันนี้พามาดูจำลองการประกอบกำแพงสำเร็จรูปนะครับ ที่ทำจากแบบหล่อมานิตย์จักรกลครับผม เราใช้แผ่นรั้วรุ่นแรกๆนะครับ ที่เราทดลองหล่อกันเองยังไม่ค่อยสวยมากนะครับ มาทำตัวกำแพงใส่บล็อกหินบล็อกทรายนะครับ เพื่อที่ว่ารถตักตักหินตักทรายได้ แผ่นรั้วตรงนี้เราก็ตัดเหลืออยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับ จาก สองเมตรเก้าสิบสอง เพื่อที่ว่าตัดเศษปลายลวดที่ที่แผ่นที่มันแตกเนี่ยเอามาใช้งานได้ แล้วก็มาก่อเป็นกำแพงกันอย่างนี้นะครับ ก็ใช้คนติดตั้งได้เลยยกได้เลยนะครับ ไม่หนักมาก ยกให้ได้เข้าร่องเข้ารอยอย่างนี้ ก่อนที่จะเสียบแผ่นรั้วนะครับ เราก็ต้องทำการปรับระดับพื้นเนี่ยครับ ให้ได้ก่อนนะครับ ตัวพื้นแผ่นล่างเนี่ย ให้มันสูงเท่ากันทุกแผ่น เวลามาติดตั้งจริงเนี่ย ด้านบนก็จะเท่ากันหมด ก็แผ่นตัวนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวแผ่นเกรดเกรด B เกรด C ที่เราคัดทิ้งแล้ว เราก็มาใช้ภายในโรงงานของเราเองนะครับ ส่วนเกรด A เนี่ยก็จะไว้ขายให้ลูกค้า ส่วนแผ่นเกรด A ผิวสวยๆนี่เราก็แยกเก็บสต็อกไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ขายนะครับ เดี๋ยวให้ดูผิวใกล้ๆนะครับว่าเนียนขนาดไหนนะครับ อย่างนี้ก็สามารถไปติดตั้งได้เลยครับ ก็ฝากด้วยครับ แบบหล่อมานิตย์จักรกลครับ